สวัสดีครับก่อนมารับชมกับบลีชสงครามเลือดพันปีซีซั่นสองก็ได้เวลากลับมาพบกันอีกครั้งครับในวันที่แปดกรกฎาคมนี้นั่นเองครับก็จะเป็นการสิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับช่วงระยะเวลาหกเดือนนะครับหลังจากที่จบซีซั่นหนึ่งไป ซีซั่นสองนะครับ อี พี หนึ่งนั้นก็จะมาในวันที่แปดนั่นเองครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการจบซีซั่นหนึ่งไปมันก็ค่อนข้างที่จะค้างคาออกมากๆโดยก็มีการปล่อยตัวอย่างใหม่ออกมาแล้วครับแต่ผมนั้นก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะทำคลิปออกมาซึ่งผมก็เชื่อว่าแฟนบลีชนั้นก็คงที่จะได้ดูรายละเอียดกันบ้างแล้วนะครับอ่าซึ่งรายละเอียดของตัวอย่างนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมก็จะมาคุยให้ฟังกันตอนท้ายครับ โดยสงครามเลือดพันปีซีซั่นสองนี้ผมคาดว่าจะเป็นเหตุการณ์ของสงครามรอบที่สองครับที่โซโซตี้นั้นนะครับจะได้รับศึกกับพวกควินซี่เนี่ยแบบยาวๆเลยครับจนถึงเมื่ออิจิโกะนั้นนะครับได้ลงมาจากวังราจันวิญญาณและโยบักนั้นได้บุกขึ้นไปที่วังราจันวิญญาณได้ครับมันก็น่าจะเป็นเนื้อหาของซีซั่นสองครับ ส่วนในซีซั่นสามนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นพวกศึกที่วังราชันวิญญาณนะครับรวมไปจนถึงการต่อสู้ของระดับผู้คุ้มกันครับหลังจากที่ยูบักนั้นได้เปลี่ยนดินแดนของวังราชันวิญญาณให้เป็นวาราเวลดินแดนใหม่ของพวกควินซี่นั่นเองครับส่วนซีซั่นสี่นั้นก็น่าจะเป็นช่วงท้ายของสงครามเลยครับซึ่งผมคิดว่าช่วงซีซั่นสามกับซีซั่นสี่นี้ก็น่าจะมีบทเพิ่มเติมขึ้นมามากเลยนะครับเพราะว่าจำนวนตอนมังงะที่เหลืออยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยครับ ค่อนข้างที่จะนำเรื่องราวมาเพิ่มเติมตรงนี้ให้มีจุดที่น่าสนใจได้อย่างมากมายแน่นอนครับอันนี้ผมก็หวังว่าจะมีการปรับบทอะไรให้เรานั้นได้เห็นว่ามันมีความแตกต่างนะครับผมมองว่าจุดขายของบลีชนั้นในสงครามเลือดพันปีนี้มันคือการปรับบทใหม่นะครับให้มีความแตกต่างน่าดูขึ้นจากมังงะนะครับเพราะว่ามังงะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะออกมานานแล้วนะครับอาจทำให้มีคนนั้นได้รู้หรือว่าติดตามเนื้อหามาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจบทบาทอย่างดีแต่ถ้าบทบาทนั้นมันมีความน่าตื่นเต้นและก็เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็น่าจะเรียกกระแสคนดูได้นะครับเหมือนกับการเพิ่มเติมของหน่วยพิทักษ์รุ่นแรกเข้ามานะครับผมก็ว่ามันค่อนข้างที่จะว้าวนะและก็ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับหากมีการเปลี่ยนแปลงที่แปลกใหม่นะครับออกจากมังงะนะครับเป็นการเพิ่มเติมเข้ามาในฉบับ anime นี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะครับที่เพิ่มเข้ามาให้บทนั้นมีความน่าสนใจครับและหากว่าได้ปรับบทที่โดนวิจารณ์ในทางลบไปบ้างมันก็คงจะดีนะครับก็มาดูสิ่งที่ได้เห็นในตัวอย่างของซีซั่นสองนี้นะครับที่ดูแลว้าวนะครับว่ามีอะไรกันบ้างอันแรกเลยนะครับที่แตกต่างไปจากมังงะนะครับก็คือการใช้บังไคของอิราโกะครับที่เพิ่มเข้ามาซึ่งผมก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะเยี่ยมเลยนะครับซึ่งก็มาดูไปทีละตอนก่อนนะครับก่อนที่จะถึงการบังไคของอิราโกะนะเริ่มด้วยการที่อิจิดะอุริวนั้นได้ดื่มเลือดของโยบักครับ มันเป็นพิธีการมอบพลังของอักษร A หรือว่าการมอบอักษรเนี่ยให้กับพวกควินซี่นั่นเองครับ โดยอิจิดะนั้นก็จะเก่งขึ้นนะครับเทียบเท่ากับระดับของ sternritter นะครับคนอื่นๆเลยหลังจากที่ได้รับพลังของอักษรมาซึ่งก็เป็นอักษร A ในนามของควินซี่คนสุดท้ายที่เหลือรอดด้วยคือยูบักนั้นเคยใช้อัตวาเรนในโลกมนุษย์มาก่อนครับดูดพลังจากควินซี่เลือดผสมมาทำให้พวกควินซี่เลือดผสมเนี่ยแทบที่จะไม่เหลือรอดนั่นเองครับจึงได้ยกตำแหน่งของผู้สืบทอดบัลลังก์ของราชาให้กับอิจิดะด้วย ซึ่งก็ทำให้ควินซี่คนอื่นๆนั้นไม่ค่อยพอใจครับโดยเฉพาะบัตบีเนี่ยก็ได้มาโวยวายกับอัตวานด้วยถ้าอัตวานนั้นได้รับตำแหน่งของโยบักไปมันก็เป็นสิ่งที่เขานั้นรับได้แต่อิจิดะนั้นอยู่ดีๆจะมาแย่งไปเนี่ยก็ทำให้คนอื่นเนี่ยไม่ค่อยที่จะยอมรับตัวของอิจิดะนั่นเองครับเพราะว่าตัวของอิจิดะนั้นก็เป็นควินซี่เลือดผสมและหากเทียบกับพวก sternritter ที่มีอยู่นะครับก็พวกเขานั้นก็อาจจะดูถูกและก็คิดว่าอิจิดะนั้นไม่ได้มีความเก่งอะไรมากมายนะครับโดยจะมีจากการประชุมของพวก sternritter ครับซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ทำให้ผมนั้นนึกถึงบรรยากาศของเอสปาดามากเลยครับโดยที่เห็นนั้นก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบแปด คนนะครับจากจำนวน ยี่สิบสี่ ตัวอักษรครับโดยอักษร A โยบักนั้นก็อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยและก็ที่เสียชีวิตไปแล้วก็คือห้าตัวอักษรนั่นเองครับก็เจ้าดิสคอนเบอร์ซี่เจ้าลอยนะครับก็โดนปู่ยามะนั้นจัดการไปสองตัวอักษร เจ้าเบเดนิเซ่เจโรมี่และก็เจ้ารอยนะครับก็สามคนนะแต่ก็นับเป็นสองตัวอักษรครับที่โดนจัดการไปรวมถึงเจ้าคินโอพิอีกหนึ่งคนครับรวมแล้วก็ห้าคนนะครับที่ตายไปฉะนั้นแล้วเราก็จะเห็นว่าภาพของบรรยากาศการนั่งประชุมกันเนี่ยที่ไม่มีในฉบับมังงะนะครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและทำให้ผมนั้นก็ชอบฉากนี้เอามากๆด้วยเช่นกันครับ และต่อไปก็จะเป็นเหตุการณ์การบุกมาของกองทัพควินซี่ครับที่นำโดยราชาควินซี่โยบักครับโดยในครั้งนี้ดินแดนของวาเลนไดนั้นก็จะเป็นมิติเงาครับเข้ามาทับซ้อนศูนย์กลางของยมทูตก็คือเซเรเทครับโดยตรงเลยต่างจากครั้งแรกเพราะว่าครั้งแรกนั้นมีข้อจำกัดครับโยบักนั้นออกมาจากดินแดนของเงามืดเนี่ยได้ไม่นานครับครั้งนี้ก็เลยกะที่จะปิดเกมครับเอามิติเงาเนี่ยเข้ามาทับซ้อนซะเลยและก็สามารถอยู่ได้แบบยาวๆครับโดยยมทูตนั้นก็จะเสียเปรียบอย่างมากครับจากสมรภูมิที่กลายเป็นดินแดนของวาเดนไดไปครับและความบังเอิญของตำแหน่งของควินซี่นั้นนะครับก็จะประจวบเหมาะกับยมทูตคนไหนนะครับที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับมาทับซ้อนกันเนี่ยมันก็จะทำให้บางคนเนี่ยอยู่ใกล้กันนะครับก็จะได้สู้กันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอดูกันครับ หลังจากนั้นก็เป็นการฝึกของเรนจิกับลูเกียครับที่ได้ฝึกฝนตนจากที่วังราชวิญญาณนั่นเองอิโนเอะนั้นก็ยังคงอยู่ที่โอเอกุมโดกับเจตและก็ฮุราระครับก็น่าจะกำลังคิดถึงพี่โกหัวส้มอยู่นั่นเองครับเจ้าบัตบีเปลวเพลิงนั้นก็จะได้ดวลกับน้ำแข็งของเฮียวรินมารุครับและบังไคที่ได้รับกลับคืนมาของโทชิโร่นั้นก็จะได้บวกกับเจ้าจางดูต่อ ซุยฟงนั้นก็จะได้ปะทะกับเจ้าบีจินายและก็เป็นศึกตัดสินด้วยส่วนเจ้ามาร์คคูลินนั้นก็จะได้มีบทนะครับในช่วงซีซั่นนี้นั่นเองครับตัวตึงอย่างเจ้าแอดคินนั้นก็ได้มาเจอกับมายุริครับแต่ก่อนนั้นเลือกที่จะสู้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อครับต่อไปก็คือความว้าวสุดของตัวอย่างนี้นะครับที่ผมนั้นก็ชอบมากเลยนะครับหลังจากที่ฝ่ายยมทูตนั้นเสียเปรียบนะครับพวกยมทูตระดับสมาชิกหน่วยเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสู้กับพวกลูกสมุนของควินซี่ได้นะครับและคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นั่นก็คือฮิราโกะจินจินะครับเขานั้นก็ได้ปลดปล่อยบังไคออกมานะครับซึ่งในฉบับมังงะนั้นมันไม่มีนะครับมันเป็นการเพิ่มบทเข้ามาของฮิราโกะครับ บทของอิราโกะนั้นแทบไม่มีบทบาทอะไรเลยครับในศึกสงครามเลือดพันปีนี้การที่ทำให้เขานั้นได้โชว์บังไคออกมาสักหน่อยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการบังไคแบบตีคีปอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ให้แฟนๆนั้นได้ว้าวเล่นกันนะครับ อ่าคือความสามารถของบังไคของอิราโกะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือมันสามารถควบคุมประสาทได้ทั้งหมดนะครับคนที่อยู่ในอาณาเขตนั้นจะฆ่ากันเองนะครับหากไม่มีพวกเดียวกันนั้นก็ถือว่าจะมีประโยชน์มากก็สามารถจัดการกับคู่ต่อสู้ที่มีจำนวนมากแบบนี้ได้ครับซึ่งที่เห็นนั้นก็น่าจะเป็นพวกลูกสมุนควินซี่นะครับก็น่าจะเป็นการตีคลิปเล่นนั่นเองแหละครับส่วนต่อไปก็คือโคมามุระครับที่ได้สละหัวใจของตัวเองเพื่อฝึกวิชาแปลงร่างเป็นมนุษย์ครับและก็บังไคสุดเวอร์วังอลังการครับที่ผมนั้นก็ชอบมากเลยครับบังไคของโคมามุระเนี่ยกับฉบับใหม่เนี่ยมันสุดเวอร์วังนะครับถ้าได้เห็นในฉบับ anime เนี่ยผมคิดว่ามันต้องสุดๆแน่นอนครับจากนั้นก็จะเป็นพวกควินซี่ผู้หญิงครับที่ได้ปรากฏตัวออกมาก็จะปรากฏตัวกันออกมาเกือบทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีบทบาทในช่วงนี้นะครับในช่วงซีซั่นนี้นะครับที่จะเป็นช่วงของพวกควินซี่ตัวประกอบอะไรต่างๆครับที่จะมีบทในช่วงนี้นะครับอย่างมากเลยทีเดียวครับเคียวราคุนั้นก็ได้ประจันหน้ากับรองบอสอย่างอัสวานนั้นนะครับก็จะได้มีการบวกหรือโชว์ skill กันบ้างหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอดูกันครับส่วนพี่หัวส้มอิจิโกะนั้นหลังจากที่ได้รับดาบใหม่มาแล้วก็จะไปต่อที่วังของอิจิเบะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับดาบและก็ฝึกฝนการใช้ดาบนั่นเองครับภาพต่อไปครับก็เป็นลำแสงของวอร์แตนดิสครับร่างสมบูรณ์ของควินซี่นะครับซึ่งภาคนี้บอกเลยครับว่าจัดเต็มครับเกือบทุกตัวละครควินซี่นั้นก็ได้ปลดปล่อยและใช้มันออกมาอย่างสุดๆเลยครับซึ่งสาระของตัวอย่างนั้นก็จะมีประมาณนี้ครับเป็นเนื้อหาสั้นๆครับมีความน่าสนใจอยู่นะครับบางส่วนนะซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะมีบางส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาครับนอกจากสิ่งที่ได้เห็นในตัวอย่างของซีซั่นสองนี้แล้วนะครับผมก็จะมาเปิดเผยเนื้อหานะครับของซีซั่นสองนี้นะครับว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรที่ว้าวกันบ้างสำหรับคนที่ ได้ติดตามมายาวนานเลยนะครับอาจจะหลงลืมไปแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าสาระเรื่องราวของซีซั่นสองนี้นะครับจะเป็นเหตุการณ์ไหนบ้างเดี๋ยวผมนั้นก็จะมา คุยแบบสรุปสั้นๆให้ฟังกันนะครับซึ่งก็บอกก่อนเลยนะครับว่ามันก็เป็นการเปิดเผยเนื้อหาของเรื่องนั่นเองครับโดยเรื่องที่จะเปิดขึ้นก่อนก็คือการต่อสู้ของโตจิโร่และซุยฟงนะครับที่จะโดนยำนะครับแบบว่าไร้บังไคเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้ครับก่อนที่จะได้รับเม็ดยาของอุราระมาและสามารถใช้บังไคได้และก็ได้ปิดจ็อบในการต่อสู้ไปครับการต่อสู้ของโคมามุระครับที่ทุ่มทั้งชีวิตเพื่อที่จะเอาชนะแบมเบียต้าครับกับบังไคแบบใหม่ในฉบับ anime นั้นผมก็คิดว่ามันต้องอลังการมากๆครับคู่ต่อไปก็จะเป็นเกนเซโรสที่ได้ปะทะกับเจ้ามัดคูลินครับซึ่งเรานั้นก็จะได้เห็นบังไคของโรสและก็เกนเซด้วยครับซึ่งมันจะอลังการหรือว่างดงามและมีการโชว์ skill อะไรออกมาบ้างมีความเหมือนหรือแตกต่างจากมังงะหรือเปล่าก็ต้องมารอรับชมกันครับ ตามด้วยเรนจิกับรูเคียครับที่ได้ลงมาจากวังราชันวิญญาณก่อนครับและได้เข้าสู้ในสงครามด้วยโดยทั้งคู่นั้นก็จะจัดโชว์ skill แบบสุดโหดครับเรนจินั้นก็จะได้สู้กับเจ้ามาร์คคูลินครับส่วนรูเคียนั้นก็จะได้มาปิด job เจ้าเคียดน็อตนั่นเองคู่ของซาราคิเคมปาจิครับที่ได้ปะทะกับเจ้าแกรมมี่ก็แบบยาวๆกันอีกแล้วนะครับกาสำหรับป๋าเค็มนะครับก็จะมาโชว์ skill ให้เรานั้นได้ดูกันครับหลังจากที่ไปฝึกฝนกับป้าอุโนนะมาจนได้เข้าถึงดาบฟันวิญญาณแล้วนะครับหลังจากนั้นครับอิจิโกะก็จะได้กลับลงมาที่โซนโรตี้ครับแต่เป็นเพราะว่าอิจิโกะนั้นนะครับมันกระโดดลงมาครับทำให้มิติของวังราชันวิญญาณกับโซนโรตี้เนี่ยมันเปิดออกทำให้โยบักนั้นใช้ช่วงเวลาสั้นๆนี้นะครับบุกไปที่วังราชันวิญญาณได้นั่นเองครับและก็จะมีการตะลุมบอลกันนะครับเพื่อที่จะขัดขวางอิจิโกะนะครับกันยกใหญ่เลยเพื่อที่จะไม่ให้ตามโยบักไปรวมถึงกลุ่มยมทูตครับนำโดยเบียกุยะและก็ฝั่งของควินซี่ที่นำโดยเจ้าบัตบีนั้นก็จะได้ปะทะกันในตรงนี้ด้วยและน่าจะยาวไปจนถึงการปล่อยเชื้อซอมบี้ของจีเซลครับเนื้อหาของซีซั่นสองผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ราวประมาณนี้ครับยัวบักนั้นก็ได้บุกไปที่วังราชันวิญญาณและก็น่าจะได้เริ่มปะทะกับหน่วยศูนย์นิดๆครับหากจะลากยาวไปจนถึงปิดจ็อบหน่วยศูนย์แพ้หมดเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเนื้อหาที่ยาวเกินไปนะครับมันจะกินเนื้อหาในมังงะที่มากเกินไปนะครับก็น่าจะอยู่ในช่วงเหตุการณ์นี้นะครับในส่วนของซีซั่นสองนะนี่ก็จะเป็นบทสรุปของสงครามเลือดพันปีซีซั่นสองครับที่ผมนั้นคาดการเอาไว้ครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่เพิ่มเติมแต่งเข้ามาครับเพราะว่าซีซั่นหนึ่งนั้นนะครับที่เปิดออกมาก็มีเรื่องราวของหน่วยพิทักษ์รุ่นแรกเข้ามาด้วยครับซึ่งมันก็เป็นกระแสตอบรับที่ดีอยู่นะครับในต่างประเทศเนี่ยก็เป็นที่ว้าวกันอย่างมากเลยทีเดียวครับ ซีซั่นนี้จะมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างนะครับอนอกจากการใช้บังไคของอิราโกะแล้วน่าจะมีอย่างอื่นครับที่ทำให้เรานั้นได้ว้าวกันก็คงต้องมารอดูกันครับก็รอดูรีวิวกันหลังจากที่ได้ดู อี พี หนึ่งกันอีกครั้งครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรบ้างที่น่าสนใจครับผมก็จะมาคุยให้ฟังกันทุกๆ อี พี นะครับเช่นเคยนะหลังจากที่ผมนั้นก็ห่างหายจากการลงคลิปไปเกือบสามเดือนเลยนะครับ ก็หวังว่าจะได้มาพบกันบ่อยๆนะครับและหวังว่าทุกคนนั้นจะได้มาติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วผมก็ขอขอบคุณมากนะครับและพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ